ดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
วันนี้
แล้ว
น้องเมญ่าจะไปโรงเรียนวันที่สองแล้วนะคะ
มา
หนูหนูอยากไปโรงเรียนไหมลูก
เรียนอยากไปโรงเรียน
สู้
อายกมือสองนิ้ว
ๆไหนไหนสองนิ้วอยู่ไหน สู้ค่ะ สู้ค่ะ
สู้ๆเออ
อ้าว mini heart
อย่างนี้ตัว อย่างนี้
เออ รอดูนะคะ นี่คือการไปโรงเรียนวันที่สองของน้องเมษา หรือน้องเมย่าค่ะ ตอนนี้กำลังสู้ๆอยู่นะคะ
เอ อแจ๋ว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 
แต่ว่าไปถึงโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงนั้นไม่รู้เหมือนกัน น้องเมย์อยากไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่จะไปโรงเรียน
รักคุณครูไหม
ไม่รักโคโค่
เอาทำไมไม่รักคุณครูล่ะลูก <laughs> รักเพื่อนไหม
ไม่รัก
รักดีอาไหมดีอาไหม
มีเพื่อนชื่อลีอาไหม
ดีอา มีบ้านลี
น้องเมย์กำลังจะไปโรงเรียนวันที่สองนะคะ ไปขึ้นรถเลยลูก ขึ้นประตูนี้ จ้า
มา
จ้า น้องเมย์ไหว้พระเหรอลูก โอ้ น้องเมย์เก่งจังเลย เก่งมาก ไหว้พระ
มา
จ้า
ให้ดูแล้ว
น้องเมย์
มา
ถ่ายขา
ให้ดูแล้ว
ถ่ายรูปแม่กำลังอัดวิดีโอให้น้องเมย์ดูตอนโต หนูกำลังขี่รถไปโรงเรียนวันที่สองค่ะ
มา
จ๋า
ก็ไปบีซี
ไปบิ๊กซี ไปโรงเรียนก่อนแล้วค่อยไปบิ๊กซีนะลูกนะ บิ๊กซียังไม่เปิดมันเช้าอยู่
ไปบี มาบีซี
จ๋า จ๋า
อยู่ไหนเนาะ
อะไรนะ
มาบีซี
ขา
อยู่ไหนเนาะ
จ้า
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปแวะบิ๊กซีแวะเซเว่นซื้อไก่ เค เอฟ ซี นะลูกเนาะ
อ่ะไปเซเว่น
น้ำโค้กด้วย จ้าไอติมด้วยเนาะ โอ้โหเอาเยอะแยะเลย
แล้วก็ เอาไว้ที่ไอจริงอ่ะ
เออเดี๋ยววันจันทร์พี่เดลต้ากับพี่ออก้าก็มาโรงเรียนกับน้องเมย์ด้วย น้องเมย์เปิดก่อนสามวันอนุบาลมาเตรียมความพร้อม พูดง่ายๆก็คือมาร้องไห้รอ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ตินตันตินตันน้องเมย์เห็นโรงเรียนไหมคะ
น้อยเห็นโรงเรียนอยู่
เห็นโรงเรียนแล้ว โอ้น่าสนุกจริงๆโรงเรียนน้องเมย์
อ่ะ
จ้า
ยายมีควีน
โอ้มีควีนด้วย นี่
มา
จ้า
ไม่อยู่ทางก็มีควีนได้
เออทางโน้นก็มีควีนด้วย
ยายมีควีน
จ้ามีควีน ดีนะ วันนี้คนไม่เยอะ ตึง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  โอ้ยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ ยังเช้าจ้า
ก็ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยคนอยู่นู่น
คนเยอะนู้นเหรอ
จ้าคนอยู่นู่น อ๋อ
สวยมาก
จ้า
รถไทยอ่ะ
อืม คนอยู่นู่น ถอยครับ เข้ามาถอยข้างหน้ามาจอดข้างหน้าเลยค่ะ มาจอดข้างหน้า นะคะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ไม่ยดิเดี๋ยว <laughs>
เอาทุกคนตักก็ไปไม่ใช่ไป แม่จ๋า
จ๋าไปเอากระเป๋าก่อนลูกไป
ยังไง
สวย
นี่ดูดูน้อยไม้หมู
หมูน้องเมย์ทำเหรอลูก
ใช่
ไหน
ยายสีแดง
ไหนอันน้องเมย์ทำอันไหนคะ
ยายสีแดงนี่
เหรอ ตัวไหนของหนู
ตัวนี้ของหนู
ไหนของหนูทำตัวไหนคะ ไหนไหน หารองเท้าตัวเองก่อนลูก เก็บของเพื่อนด้วยนะคะ น้องเมย์คะ สนุกไหมคะที่โรงเรียน
อยู่
คุณครู
โรงเรียน
คุณครูพาทำอะไรบ้างคะ
คุณครูโรงเรียน
คุณครูพาทำอะไรนะวันนี้
คุณครูไปโรงเรียน
น้องเมย์ได้ระบายสีรูปอะไรคะ
ก็ได้ได้ขายลายลายสีแดง
รูปรูปตัวอะไรนะ สีแดงน้องเมย์ระบายสีรูปตัวอะไร
สีแดง
รูปรูปรูปอะไรนะ รูปหมูเหรอ
ลูกหมู
พีพริกหมู
พริกหมู
สนุกไหมคะวันนี้
ที่
สนุก
สนุก
สนุก พรุ่งนี้มาอีกไหมลูก
สนุกมาอีก
พรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกไหมคะ
ยังไม่มา
ทำไมจะไม่มาล่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับคุณครูก่อน มาคุยกับคุณแม่ก่อน พรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกไหมคะ
ไม่มา
ทำไมล่ะ คุณครูก็คิดถึงสิ คุณครูชื่ออะไรคะ หนูมีเพื่อนหรือยังเอ่ย เพื่อนหนูชื่ออะไร
ให้เราไปโรงเรียน
ฮะ
ให้เราไปโรงเรียน
ไปไหม
ไป
พรุ่งนี้มาอีกนะโรงเรียนนะ ที่โรงเรียนสนุกไหมคะ
ชงชงหน้า
สนุก น้องเมย์ร้องไห้ไหมวันนี้ มาโรงเรียนวันที่สองน้องเมย์ร้องไห้ไหมคะ
จังจังให้
ทำไมถึงร้องไห้ล่ะลูก
คุณครู
ทำไมคุณครูเป็นอะไร
คุณครูดี
ใช่เหรอ คุณ
ใช่
คุณครูไม่ตีหรอก คุณครูใจดีจะตาย คุณครูใจดีมาก คุณครูอุ้มน้องเมย์ด้วย เช็ดน้ำตาให้น้องเมย์ด้วย รักคุณครูไหมคะ
ไม่รักคุณครู
เอาทำไมไม่รักคุณครูล่ะ ฮะ คุณครูรักน้องเมย์นะ
ก็ไปซื้อน้ำโค้ก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาคุณครูอีกนะลูกเนาะ
ก็แม่ไปซื้อน้ำโค้ก ไปซื้อน้ำโค้ก
ค่ะค่ะ บอกก่อนพรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกนะคะ
ไม่ใช่
ทำไมล่ะ
ที่ป๊าป๊า ช่วยจวนนะ สิบตัวไป ไปตัว สิบตัวไป
น้องเมย์กำลังจะกลับบ้านค่ะ
ไม่ต้อง
วันนี้เป็นวันที่สองที่น้องเมย์
มา
มาโรงเรียน วันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ
มา
คุณแม่มารับแล้วค่ะ
มา
ค่ะ
ก็เกิด
ฮะ
แล้วก็ไปซื้อไอติม
ไอติมนี่ไงซื้อมาแล้ว
ไงไอติม
อืม อร่อยไหม เอาผ้าผ้าผ้าเช็ดลูก อืม วันนี้ไม่พันให้ ไม่พันข้างล่างครับ มาอีกพันหนึ่ง อืมมือจับตรงเนี้ย จับเลยค่ะจับเอา กินทีนี้
มา
ขาวางไว้เลย
อืม เอา ไปทางนี้
หืม
แม่ไปทางนี้กัน
จ้า น้องเมย์เห็นคิงไหมลูก
ทางทิ้ง
นั่นง่าย
ไง ทางทิ้ง
ควีน
วิ่งตัวใหญ่
วี
วิ่ง
ควีน
วิ่ง
กลับบ้านกันค่ะ
มา
จ๋า
ไปเสียไอติม
ไปซื้อไอติมเหรอ
เออก็ไม่ไหว
มีไว้ด้วย แล้วแม่จะกินไอติมโคนน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้น้องน้องเมย์กำลังกินอะไรอยู่ลูก
ก็กินชีก็กินแล้วก็กินไอติม
กินไอติม
แม่
หา
แม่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 จะชอบไอติม ไหม
น้องเมย์ชอบไอติมไว้เหรอ
ใช่
อืม วันนี้ฝนตกเลยลูก
วันนี้ชอบวันดอก
ฝนตก อันนี้เป็นการมาโรงเรียนวันที่สองของน้องเมญ่านะคะ เมื่อเช้าก็มาโรงเรียน ยังมีความสุข แต่พอถึงเวลาจะเข้าห้องก็แอบงอแงนะคะ แล้วก็ ร้องไห้ ก็ ร้องไห้หนักอยู่ช่วงแรกๆนะคะ คุณแม่ก็ทนดูไม่ได้ก็แอบกลับก่อนนะคะ ก็พอดีมา รับตอนเย็นก็ เห็นเล่น อยู่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร รอดูอีกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง น้องเมย์คะพรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกไหมคะ
ยังไม่มา
อะไรนะ
ยังไม่มา
ไม่มาหรือมาลูก
มาอยู่
มาอยู่เหรอ อ๋อ พรุ่งนี้นางบอกว่านางจะมาโรงเรียนอยู่ คุณครูชื่ออะไรนะ รู้จักชื่อคุณครูหรือยังเอ่ย คุณครูอะไรนะที่อยู่ห้องน้องเมย์น่ะ คุณครูอะไรนะคะ มีคุณครูชื่อว่าอะไรบ้างเนาะ น้องเมย์จำได้ไหมคะ คุณครูน้องเมย์ชื่อว่าอะไรนะ คุณครูอะไรนะ คุณครูที่หวีผมให้น้องเมย์ชื่ออะไรคะ น้องเมย์คะ ไม่ได้สนใจคำถามของแม่เลย ดูจากลักษณะของนางแล้วก็น่าจะไหวอยู่นะคะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในการมาโรงเรียน ก็จะมีแอบ ร้องไห้งอแง ในช่วงเช้านะคะ ที่เหลือก็ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นเนาะ
ไม่ชอบไอดีไว้
อ๋อ ชอบไอติมไว้เหรอลูก
ใช่
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อนะคะ ทิ้งไว้ อย่าให้มันโดนเสื้อนะ มันจะไม่สวยนะลูกนะ น้องเมย์ น้องเมย์จะกินขวดนมไหมคะพรุ่งนี้
ไม่
ทำไมคะ
จะกินไอติมไว้
กินไอติมไว้ เวลาน้องเมย์กินนมน้องเมย์จะดูดขวดหรือดูดกล่องคะ หืม น้องโม น้องเมย์คะ น้องเมย์จะกิน กินนมแบบดูดขวดหรือดูดกล่องคะ ดูดแบบไหนเอ่ย ขวดหรือกล่อง ดูดขวดหรือดูดกล่องคะ
มา
จ๊ะ
มาเล่นกัน
มันเละหมดเลยเหรอ เอามา มา มาให้แม่ซะ เช็ดไว้นะลูกนะ รีบกินให้เสร็จมันละลายหมดแล้ว เลิกกินหรือยังไม่ให้แม่กินต่อมา
เอาไม่กิน
แม่จะกินอยู่
เอาไม่อยากกิน
ไม่โดนเสื้อนะ โดนกระโปรงด้วย